สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกหกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Emperor อยู่ในสถานการณ์ที่มั่นคงนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำในตอนนี้เนาะ แปดไม้ สองถ้วย สี่ไม้ The Hermit Nine of Cups สี่ดาบ The Star เจ็ดไม้ The High Priestess โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้นะ มีนกรกฎพิจิกนะคะไพ่พลังงานของคุณคือ The Emperor นะ The Emperor เข้ามาในตอนนี้นะคะ คุณค่อนข้างจะมีความมั่นคงในด้านการงานการเงินนะ เป็นช่วงเวลาที่อยู่ตัวเลยทีเดียวนะคะ ในบางคนนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วสำหรับการเงินแล้วค่อนข้างที่จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว แต่ถ้าถามด้านพลังงานความรักของคุณนะอ๋อที่มันไม่ชัดเจนที่มันอึมครึมอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ๋อคนคนนี้เขายังไม่ตัดสินใจอ่ะเขายังไม่ฟันธงเขายังไม่เด็ดขาดกับความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะคบกันมาแบบยาวนานนะคะ หรือไม่นะคะ ในบางคนนะ ในบางคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคนไกล เป็นคนที่คอนแทค มีการติดต่อกันใช้ระยะทางเป็น เอ่อ เหมือนว่าเป็น long distance นะคะ เป็นรักที่เป็นรักทางไกลนะ หรืออีกในนึงนะคะ คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่ต่างแดนต่างชาติก็ได้นะ เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาถามว่าถูกอกถูกใจไหม ถูกอกถูกใจนะคะ เขาถูกใจคุณนะ เหมือนกับว่ากับว่าความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกพบกันมันปิ๊ง spark กันตั้งแต่แรกเจอนะคะ เขาถูกใจคุณ คุณถูกใจเขานะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาอยากจริงจังกับคุณไหม จริงๆแล้วเขาอยากจริงจังกับคุณตั้งแต่แรกนะ เพียงแต่สถานการณ์มันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่ได้เร็วสักขนาดนั้นนะคะ เหมือนในใจเขาก็คิดจริงจังกับคุณ ส่วนคุณแล้วแน่นอนนะ คุณอยากจริงจังกับเขา คุณอยากสร้างครอบครัวสร้างอนาคตกับเขานะ The Hermit เข้ามานะคะ The Star เข้ามา เขามีพลังงานของชาวราศีกัน เขามีพลังงานของชาวราศีกุมนะ The High Priestess พลังงานของชาวราศีมีนนะคะ คนสามราศีนี้ที่จะมาเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะ โดยส่วนใหญ่นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีบุคลิกตรงกับสามราศีนี้นะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆไม่แสดงออกด้านความรัก แต่มีความมั่นคงด้านความรักนะ กว่าเขาจะรู้ใจตัวเอง กว่าเขาจะเปิดเผยความสัมพันธ์ กว่าเขาจะตัดสินใจแน่วแน่กับความสัมพันธ์น่ะ ใช้เวลานานนะคะ ด้วยพลังงานของ The Hermit แล้วอ่ะ เป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ใฝ่เรื่องงาน เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าด้านความรักแล้วอ่ะ เขาจริงจังไหม เขาจริงจัง แต่เขาไม่หวานไม่แหววไม่โรแมนติก ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ แล้วก็ เขาคิดว่าคนที่เขาคบอยู่คิดเหมือนเขา เหมือนเขาคิดว่าเขาต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจ เขาก็คิดว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนเขาเหมือนกันนะคะ ในตอนนี้ที่เขานิ่งๆ ที่เขาเงียบๆ ที่เขาไม่แสดงออกว่ารักหรือไม่รัก ชัวร์หรือไม่ชัวร์ เพราะว่าเขาเหมือนกับคิดเรื่องพวกนี้ช้า แต่ถามว่าอยากมีแฟนอยากมีคนอยู่ในความสัมพันธ์ไหมมีนะคะ คิดไหมคิด จริงจังไหมอยากจริงจัง แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ต้องใช้เวลาสำหรับเขาแล้วต้องใช้เวลา Nine of Cups เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่มันจิตใจไม่มั่นคงอ่ะ มันรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกกลัวเสียเขาไป รู้สึกว่าเขากลัวเขาจะไม่จริงจังกับคุณนะ สี่ดาบคุณเครียดเลยทีเดียวคุณแบบพักใจอ่ะ เหมือนกับคุณก็ท้อใจถอดใจแล้วล่ะ แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อ ตกตะกอนความคิดตัวเองนะคะ ว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ข้อดีข้อเสียคืออะไรที่จะมีกันหรือว่าจะไม่มีกันนะ เหมือนคุณขออยู่กับตัวเองปลีกวิเวกนะคะ ขอแบบคิดทบทวนอ่ะ เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ว่าคุณสมควรจะไปต่อกับเขาไหมหรือพอแค่นี้นะ The Star เข้ามานะคะ ยังไงแล้วคุณก็อยากมีเขาไว้ในความสัมพันธ์ยังไงแล้วคุณไม่สามารถที่จะ move on ออกจากเขาได้นะ คุณพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์ประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะ move on ใจหนึ่งก็อยากจะถอดใจแต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารักเขาไปแล้ว ใจมันรักเขาไปแล้ว ใจมันแบบทุ่มเทให้เขาไปแล้วอะค่ะ มันก็เลยจะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์นี่ยากนะ เจ็ดไม้เข้ามานะคะ ตามด้วยมา เอ่อ The High Priestess ตามมานะ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังไม่นิ่ง เพราะว่าเกิดจากบุคคลที่สามด้วยนะ คือเขาเป็นคนที่ดูดี เป็นคนบุคลิกดูดี อืม ดูแบบมันมีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ แล้วมันทำให้มีคนเข้าหาเขาเยอะ แล้วในช่วงนี้ตอนนี้นะ จะมีคนเข้ามาหาเขา จะมีคนเข้ามาชอบเขา จะมีคนเข้ามาอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขานะ มันจะทำให้ความรักมันอึมครึมไม่ชัดเจนไม่สดใสนะคะ มันจะกลายเป็นว่าอาจจะเกิดรักซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นได้นะ ระหว่างคุณกับเขานะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ดูแลเอาใจใส่คุณแล้วคุณรู้สึกน้อยใจ คุณรู้สึก แบบเหมือนอยากจะถอดใจอะค่ะ น้อยใจที่คนรักไม่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณนะ อืม แต่ด้วยพลังงานของไพ่ถามว่าเขายังอยากมีคุณไหมยังอยากมีคุณนะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ช่วงเวลานี้เขาอาจจะมีใครเข้ามาแบบ เอ่อขายขนมจีบเขาอะแล้วมันทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกแบบ ถ้าคุณยิ่งทิ้งห่างระยะห่างจากเขา เขาจะยิ่งรู้สึกว่าใครที่เข้ามา เอ่อทำให้เขาได้รู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นใจมากกว่านะคะ ในเวลานี้ถ้าต้องการจะมีกันนะ Mika มองว่า ต้องหันหน้าเข้าหากันนะแล้วเปิดใจคุยกันนะ เปิดว่าเคลียร์ใจกันใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะคะ แล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะ อ่ะโอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะว่า ในตอนนี้นะเขาเป็นอย่างไรบ้างเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะกับคุณนะคะ Wheel of Fortune Eight of Wands ยังไงแล้วนะคะ สิ่งที่มันไม่เคลียร์ใจโกรธกันเคืองกันนะ จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ จะมีการกลับมาประคับประคองความสัมพันธ์กลับมาเคลียร์ใจกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมา ขอ return คืนดีหรือว่าขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ด้วยพลังงานของ Wheel of Fortune และ Eight of Wands นะคะ Justice เข้ามานะ ถามหาความชัดเจนจากความสัมพันธ์นี้นะคะ The Devil ยังไงแล้วไม่มีทางที่จะปล่อยมือจากกันง่ายๆนะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกอบอุ่นใจ คุณอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึก หลงไหลในเสน่ห์ในตัวเขาค่ะ Judgment ยังไงแล้วทิ้งกันไม่ได้ง่ายๆนะ เพราะว่า เหมือนเป็นคู่บุญคู่กรรมนะ เหมือนเป็นคนฟ้าเบื้องบนส่งมาให้เขากับคุณมาเจอกันนะ กำหนดมาแล้วให้คุณทั้งคู่มาเจอกันนะคะ สิบถ้วย รอวันให้สถานการณ์คลี่คลายนะ แล้วจะพบกับความสุขความสมหวังนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ห้าไม้ก็มีอุปสรรคกันบ้างนะ ระหว่างคุณกับเขา King of Swords เขามองว่าคุณก็เป็นคนที่ เหมือนเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ เหมือนทำอะไรแล้วทำเลยจริงจัง แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้นนะ ในสายตาของเขาเขามองว่าคุณเป็นคนดื้อคนรั้น เป็นคนจริงจัง แต่เป็นคนมีมีอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่เนี้ยบทำอะไรต้องดูดีทำอะไรต้องแบบ อ๋อ perfect ไว้ก่อนนะคะ ในสิ่งที่เขามองคุณนะ Death สถานการณ์จะเปลี่ยนไปนะคะ อ่าเรามาดูพลังงานของไพ่ใบสุดท้ายนะ ห้าถ้วย อ่าโอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขาในตอนนี้นะ บอกเลยว่าถ้าใน ชาวธาตุน้ำในบางคู่ที่ตอนนี้งอนกันโกรธให้กันหันหลังให้กันหรือว่าห่างๆกันไปสักพักหนึ่งนะ จะมีเกณฑ์กลับมา return คืนดี จะมีเกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ มีการถามหาความชัดเจน เขาก็อยากจะชัดเจนกับคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันมันยังไม่ มันยังไม่ถึงเวลาเขาเป็นคนที่ปากหนักนะ เขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกด้านความรู้สึกนะคะ มันก็เลยยังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลุมเครือนะ และบวกกับที่ว่าเขาก็มีคนเข้ามาขายขนมจีบเขาอยู่บ่อยๆนะ มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูช้าดู slow motion ไปนะคะ ดูไม่ทันอกทันใจคุณนะ แต่พลังงานของเขาเปิดขึ้นมานะ เขากับคุณน่ะ ยังไงแล้วยังตัดกันไม่ขาด ยังไงแล้วยังมีกัน ยังไงแล้วยังคง ประคับประคอง ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปกันได้นะ ยังไงแล้วเดทเข้ามานะคะ ห้าถ้วยเข้ามา พลังงานความรักที่มันไม่ดีที่มันแบบอึมครึมไม่ชัดเจนมันจะหมดไปนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เร็ววันขนาดนั้น มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ Mika มองว่ายังไงแล้วคุณรักเขา เขารักคุณ เขามั่นคงต่อคุณ คุณมั่นคงต่อเขา ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคใดๆเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ คุณทั้งคู่จะจับมือกัน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้นะ ถ้าในตอนนี้เขาก็ยังมองว่าเขารู้แหละว่าคุณดีกับเขา เขารู้แหละว่าคุณแบบ เป็นอะไรที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาอ่ะ แต่เขามันเขายังมีแบบความกังวลใจความลังเลใจ ใจหนึ่งก็กลัวที่จะผิดหวังเสียใจไปซ้ำกับรักรอยเดิมในอดีตเขาที่เคยผิดหวังมานะคะ อีกใจหนึ่งก็เหมือนกับมีคนเข้ามาแบบคอยเข้ามาแจม คอยเข้ามาขายขนมจีบเขาในตอนเนี้ย แล้วมันอาจจะทำให้เขาเกิดลังเลใจขึ้นนะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ไปไหนไม่รอดนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็คงยังคงได้กลับมา สานสัมพันธ์กันต่อกับคุณนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วนะคะ Mika ก็ขออวยพรให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้สมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ